สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้เราซื้อจะมาสอนคำศัพท์บทที่เจ็ดนะคะ มีชื่อเรื่องว่า ป้าป่าเหินเกา ป้าป่าเหินเกา แปลว่าคุณพ่อสูงมากนะ ซึ่งในบทที่เจ็ดเนี่ย จากที่เราดูรูปภาพประกอบไปด้วยนะ แล้วก็ดูความหมายเนี่ย มันจะเกี่ยวกับเรื่องคำตรงกันข้ามนะคะ คือความแตกต่างกันอย่างเช่น สูง ต่ำ ใหญ่ เล็ก ขาวดำ นะ มันจะเป็นตรงกันข้ามกันหมดเลย ทีนี้เรามาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ คำศัพท์แรกคำว่า ต้า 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 แปลว่าใหญ่ คำที่สอง เสี่ยว เสี่ยว แปลว่า เล็ก คำที่สาม ฉาง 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 แปลว่า ยาว คำที่สี่ ต่วน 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 แปลว่า สั้น คำที่ห้า เกา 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 แปลว่า สูง คำที่หก อ่าย อ่าย แปลว่า เตี้ย คำที่เจ็ด พ่าง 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 แปลว่า อ้วน คำที่แปด โซ่ โซ่ แปลว่า ผอม คำที่เก้า เหิน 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 แปลว่า มาก ทีนี้เพื่อให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ นักเรียนดูภาพนะลูก คำที่หนึ่ง อ่านว่าต้าใช่ไหมคะ ต้าแปลว่าใหญ่ คำที่สอง อ่านว่าเสี่ยว แปลว่าเล็ก ในภาพเขาให้เป็นหมีแพนด้ามาใช่ไหม หมีแพนด้าภาษาจีนเรียกว่าฉงมาว หนูภาษาจีนเรียกว่าเหลาฉูนะ อ่ะ ฉงมาก็คือหมีแพนด้าเนี่ยมันจะมีตัวขนาดใหญ่กว่าเหลาฉูใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นหมีแพนด้าจึงใช้คำว่าต้า เหลาสู่จึงใช้คำว่าเสี่ยว อ่ะ ถ้าเปรียบเปรียบเปรียบเทียบง่ายๆนะ ถ้าใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกก็คือช้างนะ ต้าเสี่ยง ต้าเสี่ยงแปลว่าช้าง ช้างมันก็จะตัวใหญ่นะ อ่ะ ถ้าเปรียบเทียบคนให้เห็นชัดขึ้นอีก อ่ะ อ้วนกับผอม อ้วนก็จะใช้คำว่าพ่าง คนผอมก็จะใช้คำว่าโซ่ ดังนั้น ถ้าเราจะแต่งประโยคว่า คุณพ่ออ้วนมาก เนี่ย เราจะเอาคำว่าเหินมาใช้ก็เป็น ป้าป่าเหินพ่าง ถ้าบอกว่าคุณแม่ผอมมากก็จะเป็น มาม่าเหินโซ่ ก็คือเอาประธานก็คือคนเนี่ย ชื่อคนมาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็จะตามด้วยเหิน แล้วก็ตามด้วยคำตรงกันคำ คำตรงกันข้ามนะคะ ฝึกนะลูก